أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการอ่านให้ฟังนะโดยอับดุลการีมบินอับดิซซอมัดครับก็นะฮัมดุลิลละห์ครับเช่นเคยประจำทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาประมาณสามทุ่มนะครับก็จะมาทำการไลฟ์สดนะครับการอ่านนะครับหนังสือให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับก็พยายามที่จะรักษาเนื้อหาของหนังสือให้ได้มากที่สุดนะครับอาจจะเป็นการอ่านจากหนังสือแบบตัวต่อตัวนะครับครับก็ช่วงนี้ก็เป็นการนำอ่านนะครับในหนังสือกิตาบุตเตาฮีดนะครับซึ่งเขียนโดยเชคดอกเตอร์ซอและห์อิบนุเฟาซานอิบนิอับดิลลาห์อัลเฟาซานครับซึ่งแปลและเรียบเรียงเป็นภาษาไทยแปลและเรียบเรียงเป็นภาษาไทยโดยอาจารย์อับดุลกอนีบุญมาเลิศนะครับแล้วก็อาจารย์ยะฮยาฮัสการบัญชานะครับแล้วก็จัดพิมพ์โดยอัลอิสลาสมาคมบางกอกน้อยตอนที่แล้วนะครับเราก็นำอ่านกันไปในบทที่ว่าด้วยเรื่องดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกี่ยวกับการตัดสินด้วยกฎหมายของอัลลอฮ์นะครับก็นำมาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นการนำอ่านนะครับในบาบมันยะฮะดะชัยอันมินัลอัสมาอิวัสซิฟาตนะครับบทว่าด้วยเรื่องผู้ที่ปฏิเสธส่วนหนึ่งส่วนใดของพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะฮุมยักฟุรูนบิรเราะห์มานกุลฮุวะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาฮุวะอะลัยฮิตะวักกัลตุวะอิลัยฮิมะตาบความหมายโดยที่พวกเขาปฏิเสธศรัทธาต่อพระผู้ทรงกรุณาปราณีมุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าพระองค์คือพระเจ้าของฉันไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่ฉันมอบหมายความไว้วางใจและเฉพาะและยังพระองค์คือการกลับไปของฉันจากอัลกุรอานซูเราะห์อัรเราะห์อายะซูเราะห์ที่สิบสามอายะที่สามสิบ ความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างบทนี้กับกิตาบุตเตาฮีด เนื่องจากว่าหลักเตาฮีดทั้งสามประการคือเตาฮีดอัรรุบูบิยะห์ เตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในด้านการสร้าง การดูแลจัดการทุกสรรพสิ่ง เตาฮีดอัลอิลาฮียะห์ การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ ในด้านการเคารพบูชา และเตาฮีดอัสมาวะซิฟาต การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในด้านพระนามและคุณลักษณะของพระองค์ สิ่งเหล่านี้นั้นมีความสำคัญยิ่งและการศรัทธาต่ออัลลอฮ์จะไม่เกิดขึ้น นอกจากจะต้องทำให้เตาฮีดทั้งสามชนิดนี้เป็นจริง ยึดมั่นในเตาฮีดทั้งสามนี้อย่างแท้จริง ผู้เรียบเรียงหนังสือเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบ จึงได้หยิบยกเนื้อหาในบทนี้มากล่าวในตำรากิตาบุตเตาฮีด เพื่อบอกให้ทราบถึงฮุกุมข้อตัดสินชี้ขาดของผู้ที่ปฏิเสธเกี่ยวกับพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาดูการอธิบายคำศัพท์นะครับคำว่า บาบูมันญะฮะดะ หมายถึงคนที่ปฏิเสธและไม่เชื่อเรื่องดังกล่าว คำว่าวะฮุม หมายถึงพวกเขาในที่นี้ หมายถึงชนเผ่ากุเรชที่ปฏิเสธอิสลาม คำว่ายักฟุรูนะบิรเราะห์มาน พวกเขาปฏิเสธพระนามอัลเราะห์มาน ทั้งทั้งที่พวกเขาเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งคำว่าอัลเราะห์มานก็เป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีความหมายว่าพระผู้ทรงกรุณาปราณีพระผู้ทรงเมตตาเสมอ ซึ่งความเมตตาปราณีนั้นเป็นหนึ่งในคุณลักษณะของพระองค์อีกด้วย ซึ่งคำว่าอัลเราะห์มานนี้เป็นพระนามเฉพาะของอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่อนุญาตให้ใครตั้งชื่อว่าอัลเราะห์มานอย่างเด็ดขาด คำว่ากุล นะครับหมายถึงมูฮัมหมัด จงกล่าวเถิด เพื่อเป็นการตอบโต้พวกเขาที่ได้ปฏิเสธพระนามอัลเราะห์มานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าฮุวะร็อบบี หมายถึงพระองค์คือพระเจ้าของฉัน ถึงแม้ว่าพวกท่านจะไม่ยอมรับก็ตาม คำว่าลาอิลาฮะอิลลาฮูนะครับหมายถึงไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรต่อการถูกเคารพสักการะโดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น คำว่า ตะวักกัลตุ หมายถึงฉันมอบหมายเรื่องราวของฉันทั้งหมดแด่พระองค์และฉันยึดมั่นอยู่กับพระองค์ คำว่าวะอิลัยฮิมะตาบ หมายถึงฉันจะต้องกลับเนื้อกลับตัวและจะต้องกลับคืนสู่พระองค์เท่านั้น มาดูความหมายของอายะนี้โดยสรุป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคัดค้านต่อต้านมุชริกผู้ตั้งภาคีชาวกุเรช เนื่องจากการปฏิเสธ เนื่องจากการที่พวกเขานั้นปฏิเสธพระนามของพระองค์ที่ว่าอัลเราะห์มาน ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺทรงใช้ให้รอซูลของพระองค์คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบโต้พวกเขา พร้อมทั้งให้ท่านนบีประกาศการศรัทธาที่ถูกต้องต่อพระเจ้า ซึ่งรวมถึงการศรัทธาต่อบรรดาพระนามและคุณลักษณะของพระองค์ และบอกให้พวกเขาทราบว่าพระองค์คือผู้ที่ทรงสมควรแก่การอิบาดะห์แต่เพียงผู้เดียว และต้องมอบหมายเรื่องราวและสิ่งต่างๆทั้งหมดต่ออัลลอฮ์พร้อมทั้งจะต้องสำนึกผิดและขออภัยโทษต่อพระองค์ในความผิดบาปทั้งหมดด้วย มาดูความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างอายะนี้กับบทเรียน การปฏิเสธพระนามหนึ่งพระนามใดจากพระนามหรือคุณลักษณะของพระองค์นั้นเป็นการปฏิเสธศรัทธา สิ่งต่างๆที่ได้รับจากอายะนี้ ข้อที่หนึ่ง การปฏิเสธพระนามหนึ่งพระนามใดจากพระนามหรือคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการปฏิเสธอิสลามกุฟร ข้อที่สอง จำเป็นต้องศรัทธาอีมานต่อพระนามทั้งหลายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคุณลักษณะต่างๆของพระองค์ ข้อที่สาม จำเป็นต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ ข้อที่สี่จำเป็นต้องบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์เคารพบูชาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฟีศอฮีฮ์อัลบุคอรีกาลอะลี حدثوا الناس بما يعرفون أتريدون أن يكذب الله ورسوله ความหมาย มีหะดีษบทหนึ่งที่ถูกบันทึกอยู่ในตำราซอฮีฮ์อัลบุคอรีโดยได้ระบุไว้ว่า ท่านอาลีได้กล่าวว่า พวกท่านจงพูดกับคนทั้งหลายด้วยเรื่องที่พวกเขาพอจะเข้าใจ พวกท่านต้องการจะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของเป็นเป็นผู้พูดเท็จกระนั้นหรือ อธิบายคำศัพท์นะครับคำว่าซอฮีฮ์ในที่นี้คือหะดีษที่มีความถูกต้อง สูงสุดนะครับหะดีษที่มีความถูกต้องสูงสุด ซอฮีฮ์อัลบุคอรี คือหนังสือที่ท่านอิหม่ามอัลบุคอรี ได้รวบรวมบรรดาหะดีษที่อยู่ในระดับซอฮีฮ์ ถูกต้องน่าเชื่อถือสูงสุดเอาไว้ในนั้นนะครับและชื่อจริงของท่านอิหม่ามบุคอรีก็คือมุฮัมมัดบุตรของอิสมาอิลอัลบุคอรี ท่านมาจากเมืองบุคอรอซึ่งเป็นเมืองหนึ่งอยู่ทางซีกโลกตะวันออกปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอุซเบกิสถาน และตำราหะดีษซอฮีฮ์อัลบุคอรีถือเป็นตำราที่ถูกต้องที่สุดรองลงมาจากอัลกุรอาน ความหมายของหะดีษโดยสรุป ท่านอามีรุลมุอ์มินีนอาลีบินอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้บอกให้ทราบว่าไม่สมควรที่จะพูดจาปราศัยกับคนระดับความรู้น้อยนอกจากเรื่องที่พวกเขาสามารถเข้าใจได้ง่าย และเป็นประโยชน์แก่พวกเขา เช่น เรื่องพื้นฐานต่างๆของศาสนาหรือฮุกุมข้อตัดสินต่างๆของศาสนาในเรื่องหลักศรัทธา หรือเรื่องฮาลาลฮารอมเรื่องข้อตัดสินต่างๆทางบทบัญญัติ และไม่สมควรพูดถึงเรื่องที่คนธรรมดาทั่วไปเข้าใจได้ยาก ซึ่งอาจจะนำไปสู่การปฏิเสธสัจธรรมความจริงของศาสนาในเรื่องนั้นๆเนื่องจากพวกเขาไม่เข้าใจซึ่งท่านอาลีได้กล่าวคำพูดนี้ในยุคของท่านที่เต็มไปด้วยพวกนักบรรยายที่ชอบเล่าเรื่องต่างๆ ซึ่งพวกเขาอาจจะเล่าเรื่องที่ทำให้ผู้คนเกิดความสับสนและปฏิเสธความจริงเนื่องจากขาดความเข้าใจที่ถูกต้อง สิ่งที่รับจากคำกล่าวของท่านอาลี ครับข้อที่หนึ่ง เมื่อเกรงว่าจะมีอันตรายจากการพูดจาปราศัยกับผู้คนในเรื่องที่เขาเข้าใจยากกัน ก็สมควรงดไว้ก่อนแม้จะเป็นเรื่องจริงก็ตาม มีรายงานระบุว่า วรวะอับดุลรซากอันมะ มะรินอัน อิบนีตอวูส อันอาบีฮิ อันอิบนีอับบาสอันนะฮูรอารจุลันอินตฟฎลัมมาซะมิอะหะดีษันอันินนบีฟิศซิฟาติ อิสตินการันลิซาลิกะฟะกาลมาฟะรกุฮาอุลา ยะจิดุนะ ริกะตันอินดะมุฮกะมิฮิวะยะฮลิกูนะอินดะ มุตะชาบิฮิ ความหมายและอับดุลรซาก ได้รายงานจากมะอ์มัรจากอิบนิตอวูสจากบิดาของเขาและจากอิบนิอับบาสแจ้งว่าเราได้เห็นชายผู้หนึ่งกลัวจนตัวสั่นขณะที่เขาได้ยินหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยแสดงการคัดค้านในเรื่องดังกล่าว ว่าไม่ควรพูดถึงเรื่องนี้ดังนั้นท่านอิบนีอับบาสจึงกล่าวว่าพวกเขากลัวอะไรกัน พวกเขาจะเชื่อในเรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮ์ที่ชัดเจนเข้าใจง่าย แต่พวกเขาจะปฏิเสธในเรื่องที่เข้าใจยาก ประวัติโดยสรุปของผู้รายงานอาซัรคำกล่าวของท่านอิบนีอับบาส อับดุลรซาก คืออับดุลรซากบินฮัมมาม อัสซันอานี อิหม่ามอัลฮาฟิซเป็นเจ้าของหนังสืออัลมุศอนนะฟาตเสียชีวิตเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองร้อยสิบเอ็ดรอฮิมะฮุลลอฮ์ มะมัรคืออบูอุรวะมะมัรบินรอชีด อัลอัสดีอัลบะศอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ เป็นผู้รายงานที่มีความแม่นยำและเชื่อถือได้ เสียชีวิตเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับอิบนุตอวูสคืออับดุลลอฮ์บินตอวูสอัลญามานีรอฮิมะฮุลลอฮ์เป็นผู้รายงานที่เชื่อถือได้ เป็นผู้มีคุณธรรมและมีความเคร่งครัดในเรื่องศาสนาเสียชีวิตเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง อธิบายคำศัพท์นะครับคำว่าอิน อินตะฟาฎอนะครับกลัวหมายถึงกลัวจนตัวสั่นคำว่าฟะกอละหมายถึงท่านอิบนุอับบาสได้กล่าว คำว่ามา แปลว่าอะไรเป็นประโยคคำถามคำว่าฟะรอกู แปลว่ากลัว คำว่าฮาอุลาอีหมายถึงคนกลุ่มหนึ่งที่ร่วมฟังคำว่าริกกอ หมายถึงอ่อนโยนนอบน้อมและยอมรับคำว่ามุฮกะมี หมายถึงสิ่งที่มีความหมายชัดเจนมากจนไม่มีผู้ใดสงสัย คำว่ามุตชาบิฮิ หมายถึงสิ่งที่ไม่ชัดเจนที่ทำให้พวกเขามีความแคลงใจความหมายของหะดีษโดยสรุป ในเรื่องนี้ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุไม่ยอมรับและคัดค้านคนกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้น้อยโดยเข้ามาอยู่ร่วมในที่ประชุมวงวิชาการของเขา ซึ่งมีชายผู้หนึ่งแสดงความกลัวจนตัวสั่นออกมา ในขณะที่ได้เขาในขณะที่ได้เขาได้ยินหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาก็แสดงการต่อต้านออกมาเมื่อได้รับฟังในเรื่องนั้น ทั้งๆที่สิ่งนั้นเป็นหะดีษที่ถูกต้องและถูกรายงานมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยมีทั้งหะดีษที่เขาเข้าใจความหมายและมีทั้งหะดีษที่เขาไม่เข้าใจความหมาย ซึ่งจำเป็นที่เขาจะต้องศรัทธาทั้งหมด ไม่ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม แต่เขากลับปฏิเสธมัน ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วผู้ศรัทธาจะต้องไม่มีความสงสัยอันใดเลยในเรื่องนี้ ในขณะที่บางคนก็อธิบายสิ่งที่เขาเข้าใจ ในขณะที่บางคนก็อธิบายสิ่งที่เข้าใจยากหรือไม่เข้าใจด้วยความหมายที่ไม่ถูกต้อง ตามที่อัลเลาะห์ทรงปรารถนา พวกเขาเหล่านี้จึงตกอยู่ในหายนะ ด้วยเหตุดังกล่าว นะครับ มาดูความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างหะดีษบทนี้กับบทเรียน หลังจากผู้เรียบเรียงตำราเล่มนี้มาถึงเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบ ได้กล่าวถึงคำพูดของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ที่ชี้ว่าไม่สมควรพูดกับผู้คนในเรื่องที่ทำให้พวกเขาเข้าใจยากหรือสติปัญญายังไปไม่ถึง ผู้เรียบเรียงตำราจึงได้นำคำกล่าวของท่านอิบนุอับบาสนี้มาชี้แจงเพิ่มเติมว่าการชี้แจงหลักฐานที่เกี่ยวกับคุณลักษณะซิฟาตของอัลลอฮ์นั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องบอกและชี้แจงให้คนทั้งหลายได้รับรู้ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เข้าข่ายเรื่องที่ห้ามนำไปพูดกับคนทั้งหลายที่ท่านอาลีได้ชี้แนะไว้แต่อย่างใด ดังนั้นการไม่ยอมรับของคนบางคนในบางเรื่องนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นข้อห้ามที่จะกล่าวถึงเรื่องที่จำเป็นต้องกล่าว ซึ่งบรรดานักวิชาการมุสลิมก็ยังคงสอนอายะห์ต่างๆในอัลกุรอานที่เกี่ยวกับเรื่องคุณลักษณะซิฟาตรวมถึงสอนสอนหะดีษต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องซิฟาตให้แก่นักศึกษาศาสนาและคนทั่วไปตั้งแต่อดีตสืบจนมาถึงปัจจุบันนี้ สิ่งต่างๆที่ได้รับจากหะดีษ ข้อที่หนึ่งไม่มีข้อห้ามใดๆที่จะเอ่ยถึงอายะห์ต่างๆในอัลกุรอานและหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องคุณลักษณะซิฟาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเป็นการสอนไม่ว่าจะเป็นการสอนให้แก่ผู้คนทั้งหลายหรือเป็นการสอนเฉพาะบรรดานักศึกษาศาสนาก็ตาม ข้อที่สอง ผู้ใดที่ปฏิเสธหรือไม่ยอมรับตัวบทหลักฐานใดๆก็ตามในเรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือไม่ยอมรับตัวบทหลักฐานนั้นๆทั้งๆที่ตัวบทนั้นมีความถูกต้องชัดเจนแล้ว ถือว่าเขาผู้เขาเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับความพินาศ ข้อที่สาม ต่อต้านและคัดค้านคนที่ปฏิเสธตัวบทหลักฐานใดก็ตามในเรื่องคุณลักษณะซิฟาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลัมมาซะมิอะตกุรอยชรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัซกุรุรเราะห์มาน อันกะรูซาลิกะฟะอันซะลัลลอฮุวะฮุมยักฟุรูนะบิรเราะห์มาน ความหมาย และในขณะที่ชาวอาหรับเผ่ากุเรชได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถึงพระนามอัลเราะห์มาน ซึ่งเป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาก็แสดงการคัดค้านและไม่ยอมรับในเรื่องนี้ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ประทานอายะห์ที่ว่า ฮุมยักฟุรูนะบิรเราะห์มาน พวกเขาปฏิเสธต่อพระผู้ทรงกรุณาปราณีอัลเราะห์มาน ลงมา ความหมายของเรื่องเล่านี้โดยสรุป ในขณะที่ท่านนบีมูฮัมมัดได้เขียนคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมในการทำสนธิสัญญาสันติภาพกับพวกกุเรชมักกะฮ์ที่ปฏิเสธอิสลามณตำบลฮุดัยบียะห์ ครับพวกกุเรชเหล่านั้นจึงอุทานด้วยความประหลาดใจว่าอัลเราะห์มานกันนั้นหรือ พวกเราไม่รู้จักเลยและพวกเราก็ไม่ทราบด้วยว่าอัลเราะห์มานนั้นเป็นใคร และพวกเราจะไม่เขียนคำใดๆนอกจากคำว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ด้วยพระนามของพระองค์ท่านข้าแต่อัลลอฮ์ บิสมิกัลลอฮุมมะนะครับด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงได้ทรงประทานอายะห์นี้ลงมา และมีรายงานหนึ่งกล่าวกันว่าสาเหตุที่อายะห์นี้ถูกประทานลงมาก็คือ ครั้งหนึ่งในขณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก้มกราบสุญูด อยู่นั้นท่านได้กล่าวคำวิงวอนต่ออัลลอฮ์ว่า ยายารอห์มานยารอฮีม ครับโอ้พระผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณี เมื่อผู้กุเรชได้ยินท่านนบีกล่าววิงวอนเช่นนั้นก็พากันพูดกันว่า มูฮัมหมัดอ้างว่าเคารพบูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียว แต่กลับวิงวอนพระเจ้าสององค์คืออัลเราะห์มานอัลเราะฮีม ครับซึ่งการที่มีเรื่องเล่าหรือเหตุการณ์ที่เล่าถึงสาเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานที่ไม่ตรงกัน ไม่ถือว่าเป็นการลดความน่าเชื่อถือในเรื่องนี้แต่อย่างใด เพราะอายะอัลกุรอานอายะหนึ่งอายะใดก็ตามเป็นไปได้ที่ถูกที่จะถูกประทานลงมาเนื่องจากเพียงแค่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งหรืออาจจะมากกว่าหนึ่งเหตุการณ์ก็ได้ สิ่งที่รับจากเรื่องเล่านี้ ข้อที่หนึ่ง มีการยืนยันให้ทราบว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีหลายพระนามและหลายคุณลักษณะ ข้อที่สอง แจ้งให้ทราบว่าการมีหลายพระนามนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีพระเจ้าหลายองค์ นะครับข้อที่สาม มีคำสั่งจากบัญญัติศาสนาให้วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการเอ่ยพระนามหรือคุณลักษณะ ของพระองค์ นะครับสุดท้าย ในบทนี้นะครับ ที่ผู้เรียบเรียงได้ นำมา เพิ่มเติมไว้นะครับก็คือ ถ้อยความที่ว่าสัญลักษณ์ของการตอบะห์ การกลับเนื้อกลับตัว ชะกีกอัลบัลคีรอฮิมะฮุลลอฮ์ กล่าวว่า สัญลักษณ์ของการตอบะห์นั้นคือการร้องไห้ให้กับบาปที่กระทำไป กลัวต่อการกระทำบาปที่จะเกิด ออกห่างจากพวกพ้องที่ไม่ดี และคบค้าสมาคมกับคนดี วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วะสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์